สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย เอฟซี สุผู้สุคน มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 ความหวานครับ มาแล้วครับ หวานได้แล้ว น่าสิประมาณจัก 18 19 ครับ บริก ช่วงนี้มันแตกกับเป็นแมงกำเบี้ยไหมครับ แมงกำเบี้ย แมงผีเสื้อนะครับ มันดูดน้ำหวานหลายคันครับ เห็นไหมครับ ไปไหม บุ้ย ผลบ่หนีเสยครับ นี่จือบอครับ มาดูดกินน้ำหวานแล้วก็เฮ็ดให้ดูดกิน มันเข้าที่ปลายแหลมๆ แหลมๆ เขาสิเจาะเข้าไปในหน่วยขององุ่นเลยครับ เจาะเข้าไปแล้วเขาก็กินน้ำหวาน น้ำหวานก็ติดเชื้อกันไป เชื้อลงเชื้อราไหลไป หมุนไอ้เงี้ยครับ ซาใจก็อยากใส่พู้นแหละครับ เซฟเบิงเซฟบินพู้นละใส่ <laughs> ให้มันตายเบิ่ง แต่ว่ามันบ่อยู่ครับ ไอ้เฮาอัน อ๋อ บ่แม่น หมายความว่าคนบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันสุก คนกินได้แล้วครับนี่ กินได้แล้ว มีวิธีเดียวคือต้องใส่พวกไอ้ชีวพันธุ์ ใส่นั่นไปครับ น้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ก็ยี่ห้อหยังก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ <laughs> ครับ อันนี้ก็ต้องหยิกหัวพุ่นละให้แตกโลดนี่ เปาะโลดนี่ นั่น ไป ขึ้นสวรรค์ครับ นี่แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว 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 อาทิตย์หน้าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวรอให้คณะทัวร์จาก ม.พะเยาเพิ่นมาเบิ่งมาแยงก่อน เพิ่นมาซิมก่อนนะครับ เพิ่นมาลุยสวนก่อน อาทิตย์เหลือเขาจั่งว่ากัน เพราะว่าอีกแปลงนี้มันก็บ่ทันสุกเต็มที่ครับ ยังไงก็ได้กินทุกสุผู้สุคนนี่ครับ เรื่องความปลอดภัยเห็นบ่ครับ พ่นใส่สารชีวพันธุ์อย่างเดียวครับ สารเคมีบ่ใส่แล้วตอนนี้ นี่ครับ ที่ห้อยลงมานี่ก็คือเอาบางหันเอาไอ้น้ำส้มควันไม้มาพ่นไว้ครับ พ่นไล่แมลง ฆ่าบ่ได้ครับ น้ำส้มควันไม้เพิ่นบ่ฆ่า เขาสิมีฤทธิ์แค่ไล่นะครับ แสบตา แต่ว่าหันเห็นบ่ ขี้ไม่จะได้ <laughs> ขี้ไม่จะได้ล้นปกเลยครับ บานไปถืกตาเพิ่นครับ สีดไปถืกตาเพิ่น เพิ่นแสบตาหล่นลงมาแล้วนี่ครับ นี่ว่าหัน เหยียบครับ หมุนไปปุ้ย ขี้แตกแปดเลย ครับ จั่งก็ตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้แล้วครับ จะได้ซิมแล้วครับ คึดฮอดสุคนครับ คึดฮอดสุคน สวัสดีครับ